แชร์กันเยอะมากนะครับ พี่จองคัลแลนนี่ เขาอะไรเขาไปเที่ยวตลาดน้ำดำเนินสะดวก
ค่ะ
แล้วยังไงคุณผู้ชมครับ ปรากฏว่าเขาไปซื้อพวกกางเกงช้างแม่ค้าขายแพงมากไม่ติดแผ่นป้ายราคาด้วย คนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลย ลองดูต้นเรื่องก่อนครับ
อันนี้ for you นะคิด600พอ ไม่แพงนะเพราะมันปักมังกร
อันนี้เป็นกางเกง
ไทยแลนด์ไทยแลนด์
มีหลายสีนะคะ
ไม่ได้ เพราะว่ามันไทยแลนด์550อ้าว for you อันนี้400พอ
ก็มา อ๋อทั้งหมด900
ทั้งหมด 900 900บาท
แต่ ส่วนลด100 800
ลดไม่ได้แล้วมัน1,000ลดไปแล้วเหลือ 900
โอ้ โอเคค่ะโอเคค่ะ900
อื้อฮือ
โอ้โห คุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมซื้อกางเกงช้างกันตัวละเท่าไหร่อะคะ
โอ้นั่นน่ะสิคุณผู้ชม
อันนี้ส่วนตัวเคยเจอแบบเอาจริงๆไม่ใช่900นะ90มีใช่ไหม
เอาถูกไหม ทีนี้คนก็เลยวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยว่าเฮ้ยมันแพงขนาดนี้เลยเหรอนี่คือตลาดน้ำดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะครับทั้งคู่เนี่ยแวะซื้อเสื้อและกางเกงช้างแม่ค้าคนนี้ขายในราคา600 บาท นะมีการขายเสื้อ600กางเกงช้าง400รวมแล้วก็คือ 1,000 ทั้งพี่จองแล้วก็คัลแลนเนี่ยพยายามต่อแล้วนะแม่ค้าก็เขาก็บอกในคลิปนะว่าแพงเกินไป
ค่ะ
ลดราคาได้ไหมแม่ค้าลดให้จาก 1,000 เหลือ900 บาทครับ
โอ้โฮ
มันก็ยังแพงอยู่นะคนก็เลยวิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ยแผ่นป้ายราคาก็ไม่ติดแล้วทำไมขายแพงแบบนี้ร้านอื่นเขาไม่เห็นแพงแบบนี้เลย
ค่ะ คือจริงๆราคาขึ้นอยู่กับการตัดเย็บอะถ้าแบบหลักร้อยมันก็มีใช่ไหมคะมันก็อาจจะเนื้อดีตัดเย็บดีมีความคงทนแต่ว่าไม่น่าจะถึงแบบ900
ครับ
1,000อะ
ก็นั่นน่ะสิล่าสุดคุณผู้ชมครับพาณิชย์จังหวัดราชบุรี
อืม ค่ะเอามาแล้ว
ลงพื้นที่ไปแล้วครับมีทั้งพาณิชย์จังหวัดท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนะครับลงพื้นที่ไปหาแม่ค้าคนที่อยู่ในคลิปชื่อว่านางประภาพรเจ้าของร้านนางประภาพรก็ยอมรับว่า
โอ้
1. ไม่ได้ติดแผ่นป้ายราคาจริงเนื่องจากว่านักท่องเที่ยวต่อราคาเยอะมากแล้วก็อธิบายบอกว่าเวลาขายต่างชาติจะมีการตั้งราคาเยอะกว่านี้ทางเจ้าของร้านฝากขอโทษ2หนุ่มยูทูบเบอร์ด้วยนะ
อ๋อ
หากต้องการเงินคืนพร้อมที่จะโอนคืนให้เต็มจำนวนและสินค้าก็ไม่รับคืนด้วยตัวเองขายของอยู่ที่นี่มา
อ๋อ
20 ปีไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยฟังเสียงเธอดูครับ
อันนี้คือขายเท่าไหร่คะ
ขายเขา400
ขายเขา 400
ใช่
ติดป้ายราคาไหมคะ
ไม่ได้ติดค่ะวันนั้นตอนนั้นไม่ได้ติดบอกตรงๆเลยนะ
อ๋อ ก็คือทั้งร้านเนี่ยไม่ได้ติดเลย
ไม่ได้ติดค่ะ
โอเค
ถามว่าต้องการเงินคืนไหมหนูเอาเงินโอนเงินคืนให้ของหนูให้ไปเลย
อื
ก็คือ
ม
อันนี้คืออยากฝากขอโทษจริงๆ
อยากฝากขอโทษจริงๆ
อ๋อเนี่ยดูคอมเมนต์หน่อยคุณผู้ชมมีท่านหนึ่งคอมเมนต์สั้นๆ
ครับ
เกม
ครับ
เกมเพราะพี่จองคัลแลนเลยนี่ถ้าไม่ใช่คนดังไม่ได้เป็นข่าวไม่ได้ไปอัดคลิปเผยแพร่นี่ไม่รู้จะมีการตรวจหรือเปล่าแต่ว่าเนี่ยก็จริงๆเนี่ยเราดูคอมเมนต์ในเอกฉันท์เพราะว่าอย่างคุณผู้ชมเนี่ยบอกว่าซื้อกางเกงช้าง190ค่ะ
ถูก ครับ
ซื้อ100บาทมีบางท่านบอกซื้อในแอปเนี่ย100กว่าบาท 99 มี บางท่านบอกเคยเจอถูกสุดๆ 39 บาทยังมีเลย
มิฉะนั้นแล้วเอาเราก็ให้ความเป็นธรรมนะอาจจะใช้ผ้าอะไรตัดเย็บมาอย่างดีก็ได้เราไม่รู้ต้องมีการตักเตือนเจ้าของร้านบอกว่าหนึ่งก็คือคุณจะต้องติดป้ายราคาให้มันชัดเจนนี่คุณไม่ได้ติดป้ายราคาถูกไหมมันมีความผิดตามกฎหมายโทษปรับไม่เกิน
เออ ค่ะ ค่ะ
10,000 บาทส่วนเรื่องของสินค้าที่ราคาแพงเกินควรเนี่ยมีโทษจำคุก7 ปีปรับ 140,000 บาท
โห
ทางพาณิชย์จังหวัดปรับเงินร้านดังกล่าว 2,000 บาทครับ
ค่ะ
เชิญทางเจ้าของร้านไปให้ข้อเท็จจริงที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดว่าสินค้าที่ขายเนี่ยมันมีต้นทุนเท่าไหร่และจะต้องมีเอกสารเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าคุณโกงราคาด้วยหรือเปล่าพาณิชย์จังหวัดราชบุรีฝากไปถึงนักท่องเที่ยวว่าหากพบร้านค้าขายสินค้าเกินราคาเอาเปรียบผู้บริโภคแจ้งไปที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดราชบุรีสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวประจำตลาดน้ำดำเนินสะดวกด้วยคือสิ่งนี้ที่เรานำมาเสนอเพราะอะไรตลาดน้ำดำเนินสะดวกเนี่ยเป็นตลาดที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยเขาก็อยากจะมากันเยอะเป็นหน้าเป็นตาแล้วเขามาเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วคุณคิดว่าเขาจะไปเที่ยวไหม
ค่ะ ไปกันเยอะใช่ไหม คือเขาขายตัวละพันน่ะ2 ตัวเขาก็ได้ค่าปรับแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะมองในมุมจิตสำนึกดีกว่าเนาะช่วยกันแล้วก็อย่าทำภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของเราให้มันได้รับผลกระทบดีกว่าแต่ว่าทางร้านก็ขอโทษแล้วก็ชี้แจงแล้วเหมือนกันนะคะ
ครับ ใช่ไหมล่ะ ครับ ครับ ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ